สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ครับ ก่อนจะไปจัดส่งครับ มาดูสภาพกันก่อนครับ กีตาร์สภาพค่อนข้างดีครับ นี่ครับ fret ก็ยังเหลืออีกเยอะครับ fingerboard ก็เงาดำเข้มครับ body ก็ไม่มีรอยแตกหักเสียหายครับ อาจจะดูถึงนี้หน่อยครับ ขึ้นเงา น้องเขาเพิ่งไปทำสปามาด้วยครับ นี่กีตาร์ก็เลยดูสะอาดสะอ้านนี่ครับ รอยที่น้องบอกว่าวางกับขาตั้งครับ ก็มันก็จะเป็นค้ำๆหน่อยครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรอยแตกหรือรอยอะไรครับ อ่าประมาณนี้ครับ Fender เม็กซิโก เดี๋ยวเรามาลองเสียงคร่าวๆกันเลยครับ ใส่คันโยกไว้ด้วยครับ คันโยกนี้เขาขันสปริงหลังค่อนข้างตึงครับ ก็เวลาโยกไปข้างหน้าจะยากหน่อยครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ถอดออกเลยครับ ใช้แบบว่าธรรมดาดีกว่าสายได้ไม่เพี้ยน เริ่มที่ปิกอัพตัว neck ครับ sustain ยาวมากครับ <coughs> ถ้าปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆก็คงแบบว่า อันนี้เป็นแก๊กผสมครับ ตัวถ้าเป็นตัว single coil มันก็จะมีเสียงจี่เป็นปกติอยู่แล้วครับ ถ้ามาตัดเป็น single coil ผสมกันมันเสียงมันจะเงียบครับ เห็นไหมครับ sustain ค่อนข้างยาวครับ ถ้าผมไม่หยุดนี่ก็คือแบบว่ายังไปได้เรื่อยๆเลยครับ นี่แก๊กกลางครับก็จะมีเสียงจีนิดหน่อย อ่าแก๊กผสม มาที่แก๊กสุดท้ายครับ เป็นแก๊กบิด ตัวนี้ครับเพียวๆเลย humbucking เพิ่งถอดเฟือกมาครับ อาจจะเล่นไม่ถนัดหน่อย ขยับได้นิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวมา test ส่วนอื่นๆบ้างครับ กีตาร์ดีดเปล่าๆก็แบบว่า ก็ดีแล้วครับ ดีดเปล่าๆนี่เสียงออกมาแบบว่านิ่ง แล้วก็ <coughs> sustain ยาวมาก นี่ครับ ดีดเปล่าๆก็ออกดีแล้วครับ volume แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ bypass tone ครับ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะหมุนตรงไหนก็ตัวนี้ก็ไม่สามารถ ไม่เขาเรียกไม่สามารถลดโทนได้ ถ้าอยากลดโทนต้องลดที่ volume แทน นี่ครับตัวนี้เพื่อให้แก๊ก ที่มันไม่ต่อโทนเป็นสไตล์ของ Fender ทั่วไปอยู่แล้วครับ เพื่อให้มัน match กับ single coil ตัวอื่นๆครับ แล้วก็พอมาแก๊กผสมเนี่ย ตัวนี้โทนตัวนี้ครับจะใช้ตัวนี้ เป็นตัวคุม ก็คือสูตรของ Fender ก็คือ เพื่อที่จะให้แก๊กผสมมัน twang ครับ ก็เลยต้องบายพาสตัวนี้ แล้วก็ให้มัน balance กับ single coil ตัวหน้าด้วยครับ มันจะได้ balance ถ้าเกิดตัวนี้ต่อโทนใส่ capa เข้าไปมันอาจจะบึบ เสียงมันอาจจะอึบกว่าตัว neck กับตัวกลางครับ อาจจะเล่นลำบากนิดนึง ก็เลยต้องบายพาสไป เป็นสูตรของ Fender Standard ทั่วไปอยู่แล้วครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันก็จะจะแบบคมใสเป็นแก้วอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดแบบว่าสมมติต่อโทนตัวนี้ไว้มันจะ มันจะอึบอย่างเงี้ยครับ แล้วไม่ได้ยินเสียงแบบว่า ไม่ได้ยินเสียงแก้วๆแบบนี้ครับ แล้วก็มาตัว single coil ตัวกลางครับ ตัวกลางนี่ก็ยังใช้เป็นตัวนี้คุมอยู่ แล้วก็มาแก๊กผสมครับ แก๊กผสมนี่ใช้ได้ทั้งสองตัวคุมครับ แล้วก็ตัว neck ครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวคุมครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวคุม ตัวนี้จะไม่มีผลครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือ ผมทำอย่างนี้ให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ ใช้ตัวนี้คุม ใช้โทนตัวนี้คุม ส่วนตัวนี้ใช้โทนตัวนี้คุมครับ เวลาแก๊กผสมก็จะสามารถคุมโทนได้ผสมกัน ส่วนตัว bridge bypass ครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูภาคไดกันบ้างครับ ยังเจ็บมืออยู่เลยครับ เดี๋ยวเทสคร่าวๆแค่นี้แล้วกันครับ อ่า เดี๋ยวอ้อลืมอีกอย่าง เดี๋ยวจะลอง จะลองขันคอครับ ที่บอกว่าทำมาแล้วครับ แล้วก็ขันคอได้ปกติ เหล็กขันคอนี้เขาให้มาด้วยครับ นะ ขอหาเหลี่ยมก่อน อ่า โอเค ถ้าลองขันไป นี่ครับ มันจะมีแรงต้านอยู่ครับ อันนี้คือขันคอครับ คอมัน ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้ปกติครับ รับไปใช้งานได้เลย เพราะว่า ตัวนี้ให้ช่างจัดการมาเรียบร้อยครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว จะเปลี่ยนสายหรือว่าสายก็ยังใหม่อยู่ครับ เท่าเท่าที่ผมดู ก็คือใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สภาพดีครับ มาพร้อม เอกสาร หกเหลี่ยม ก้านคันโยกครับ แล้วก็ กระเป๋า โอเค เดี๋ยวไปส่งให้ครับ ขอบคุณครับ